วันนี้ทนายจอย มางานเลี้ยงต้อนรับคณะท่านอนุพรอรุณรัตน์ผู้สมัครนายกสภาทนายความและกรรมการ ทุกท่านจากกรุงเทพมหานคร ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ทนายจอยจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะว่า ข้อดีของการเป็นทนายความมันดียังไง หนึ่ง มีอิสระในการทำงาน เป็นนายตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วางแผนการทำงานได้ กำหนดเวลาทำงานได้เอง เป็นอิสระไม่โดนบังคับแน่นอน สอง ถ้าคุณชอบการเดินทาง การท่องเที่ยว คุณมาถูกทางแล้วค่ะ อาชีพทนายความเป็นอาชีพที่ไม่หยุดนิ่ง ไม่อยู่กับที่ สามารถทำงานกับลูกความได้ทั่วประเทศนะคะ เพราะเวลาที่คุณไปสอบข้อเท็จจริง ไปรวบรวมพยานหลักฐาน คุณต้องเดินทางไปบริเวณที่เกิดเหตุ สาม เป็นอาชีพที่มีเกียรติได้รับการยอมรับจากสังคม ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ พ่อค้าประชาชน ฝ่ายปกครอง จะให้ความร่วมมือในการทำงานกับคุณเป็นอย่างดี สี่ รายได้ค่าตอบแทนสูง ไม่มีเพดานรายได้ เริ่มจาก การช่วยเหลือประชาชนแบบทำงานฟรีไม่มีค่าตอบแทน จนไปถึงค่าจ้างว่าความสูงสุด เจ็ดถึงแปด หลักเลยก็มี ห้า มีความเป็นผู้นำสูงจึงต้องมีการฝึกฝน เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา หก ได้เรียนรู้ชีวิต มีโอกาสได้ไปศึกษาปัญหาชีวิตของคนทุกสาขาอาชีพ มีเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังยังไง แล้วเราในฐานะทนายความจะช่วยแก้ปัญหาให้ลูกความเราได้อย่างไรบ้าง เจ็ด สามารถต่อยอดความสำเร็จเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เป็นนักการเมือง หรือสอบเป็นอัยการผู้พิพากษาได้